ค่ายรถยนต์ระดับโลกอย่างเชื่อมั่นไทย ยกให้เป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอาเซียน สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถยนต์มือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ในยุคที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากำลังได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นอกจากการสนับสนุนให้เกิดการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว การผลักดันให้เกิดการลงทุนในประเทศ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโจทย์ใหญ่ที่ทางภาครัฐ ต้องพยายามผลักดันและสร้างแรงจูงใจให้เกิดการลงทุนในประเทศเช่นกัน ในจุดนี้ประเทศไทยยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เนื่องจากค่ายยานยนต์ระดับโลกต่างๆ ยังคงเชื่อมั่นให้เป็นต้นทางการประกอบรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตไม่ว่าจะเป็น Ford Motor ค่ายยานยนต์ระดับท็อปสายพันธุ์อเมริกัน Mercedes-Benz ค่ายรถยนต์หรูจากเยอรมนี ที่ยืนยันว่าจะใช้โรงงานในประเทศไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของตนเองเพื่อทำตลาด ล่าสุด BMW อีกหนึ่งค่ายรถยนต์หรูได้ออกมาประกาศชัดถึงแผนในอนาคตที่จะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งเจ้า เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายอเล็กซานเดอร์ บรากา ประธาน BMW กรุ๊ป ประเทศไทย เปิดเผยว่าทางค่ายมีแผนที่จะใช้โรงงานที่จังหวัดระยอง สำหรับการประกอบรถยนต์ ev ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกับรัฐบาลไทยถึงเงื่อนไขต่างๆ ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าในแผนการลงทุนจะมีการอัปเดตรายละเอียดอีกครั้ง สำหรับโรงงาน BMW Manufacturing ที่จังหวัดระยอง เป็นโรงงานที่ใช้สำหรับผลิตรถยนต์เพื่อทำตลาดในประเทศ และส่งออกไปยังจีนรวมไปถึงประเทศอื่นๆในเอเชีย ตลอดจนผลิตรถมอเตอร์ไซค์ BMW Motorrad โดยมีการลงทุนเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาสายการผลิตรถยนต์รุ่นใหม่ๆในทุกๆปีอยู่แล้ว ประธาน BMW ประเทศไทยกล่าวเสริม สำหรับการทำตลาดล่าสุดทางค่ายเตรียมนำเข้า BMW ไอ เซเว่น เพื่อจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ โดยความพิเศษของ BMW ไอ เซเว่น นั้น ตัวรถเป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเดินทางได้ไกลสูงสุด หกร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ด้วยแบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งตัวเลขระยะทางนั้นอาจเปลี่ยนแปลงไปได้ตามลักษณะการขับขี่และสภาพถนน ด้านขุมพลังนั้นสัมผัสความพุ่งทะยานด้วยขุมพลังไฟฟ้า สี่ร้อย กิโลวัตต์ หรือราว ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ด้วยตัวเลขสุดเร้าใจที่ สี่จุดเจ็ด วินาที ส่วนการรีชาร์จพลังงานนั้นสะดวกสบายด้วย wallbox ขนาด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สำหรับการชาร์จไฟที่บ้านให้ระยะเดินทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง ส่วนในวันที่เร่งด่วน ตัวรถสามารถรองรับการชาร์จไฟจากสถานีชาร์จเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์ ให้ระยะเดินทางได้ไกล หนึ่งร้อย กิโลเมตร ด้วยการชาร์จไฟเพียง หก นาทีเท่านั้น และสามารถชาร์จไฟจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สามสิบสี่ นาที ด้านราคาจำหน่ายในไทยนั้นยังไม่ถูกเปิดเผย แต่คาดว่าตัวรถน่าจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดจุดห้า ไปจนถึง แปด ล้านบาท ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าที่จะถูกประกอบขึ้นในไทยนั้นจะไม่ใช่รุ่นท็อปอย่าง BMW ไอ เซเว่น แต่จะเป็นรุ่นสำหรับขายให้กับกลุ่มลูกค้าในวงกว้าง ซึ่งจะมีราคาที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่า และนอกจาก BMW แล้วในช่วงกลางปีที่ผ่านมา Mercedes-Benz ประกาศเตรียมเปลี่ยนลายการผลิตรถยนต์ในประเทศไทย สู่การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พร้อมกับการตั้งโรงงานแบตเตอรี่ในประเทศไทยด้วย ซึ่งเป็นการตอบรับแผนของบริษัทแม่ที่ได้ขีดเส้นตายหยุดจำหน่ายรถยนต์น้ำมันภายในปี สองพันสามสิบ นี้ รวมไปถึง Ford Motor Company ประกาศชัด พร้อมดันไทยเป็นฐานการผลิตรถกระบะไฟฟ้า และรถอเนกประสงค์อย่าง Ford Everest ซึ่งทางค่ายลงทุนต่อเนื่องในไทยแล้วมากกว่า หนึ่งแสนล้านบาท เห็นได้ชัดว่าไทยยังคงมีความน่าเชื่อถือจากค่ายยานยนต์ระดับโลก ทั้งจากยุโรป อเมริกา รวมไปถึงหลายๆค่ายจากประเทศจีน ซึ่งมีความชัดเจนแล้วในการเดินหน้าให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ส่วนค่ายฝั่งของญี่ปุ่นนั้นยังไม่มีท่าทีชัดเจนมากนัก ว่าจะมีแผนเดินเครื่องผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเมื่อไหร่ และด้วยการทุ่มทุนจากค่ายยานยนต์ต่างๆ เชื่อว่า Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ปลายปีนี้ เราจะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าอีกหลายรุ่นมาโชว์ตัวในงานอย่างแน่นอน ซึ่งจะช่วยกระตุ้นตลาดรถยนต์ไฟฟ้าให้คึกคักมากขึ้นในประเทศไทย ส่วนใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถยนต์มือสองให้เลือกมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ใครที่สนใจก็สามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ